insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News กฎแห่งอำนาจ ชูวิทย์มองเกมแก้รัฐธรรมนูญ สูตรคำนวณสสบัตรเลือกตั้ง ฝากให้คิด อำนาจใดก็ไม่ถาวร หากประชาชนหมดศรัทธาเมื่อวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์ อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจกลางคืนชื่อดัง เขียนบทความ กฎแห่งอำนาจ เผยแพร่ผ่าน Facebook ส่วนตัว เนื้อหาดังนี้ ในทางการเมืองมีคำพูดที่ต้องพึงระลึกอยู่เสมอ ว่าไม่มีอำนาจการเมืองใดที่คงอยู่ตลอดกาลแต่การเมืองไทยด้วยความกลัวของผู้มีอำนาจ จึงพยายามฝืนสัจธรรม ความเป็นจริงทุกวิถีทาง ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา อลเวงกับสูตรคำนวณสสบัญชีรายชื่อ เดี๋ยวเอาหารหนึ่งร้อยแล้วเปลี่ยนไปเป็นหารห้าร้อยพอเห็นท่าไม่ดี ยังคิดจะพลิกกลับไปหารหนึ่งร้อยอีกและยังกลับไปกลับมาได้อีกหลายตลบ ตามใบสั่งผู้มีอำนาจ เอาตามที่สบายใจ ไม่ได้ใยดีประชาชน สาเหตุมาจากความกลัวขี้หดตดหาย ว่าจะสูญเสียอำนาจที่เสวยสุขมานาน กระแสเบื่อมาแรง ไม่ว่าหารแบบไหน ล้วนเข้าทางฝ่ายตรงข้าม รัฐบาลสามปอยังไม่พอคิดเปลี่ยนสูตรหรือรัฐธรรมนูญเพื่อกลับไปใช้บัตรใบเดียวตามเดิมอีก เพิ่งรู้สึกตัวว่าเอาหอกไปยื่นให้ฝ่ายตรงข้ามทิ่มตัวเองด้วยบัตรสองใบ อำนาจที่มีมาอย่างยาวนานและความย่ามใจทำอะไรก็ได้จะสั่งให้หันซ้ายหันขวาก็ทำได้หมดใช้อิทธิพลทั้งทางตรงและทางอ้อมกล้วยยัดปากอาการลนลานกลัวไม่ได้กลับสภาสมัยหน้าของเหล่าสสพรรคพลังประชารัฐกับแกนนำรัฐบาลหารือกันหน้าดำคร่ำเครียดจนไม่ว่าสูตรไหนก็ดูไม่ลงตัวสร้างความสับสนให้รัฐธรรมนูญฉบับมั่วของพวกเรามีการคำนวณสูตรพิสดารบัตรเขย่งสสปัดเศษเอาพวกลิเกลิงเข้าร้องเจียวจ้าวเต็มสภาพากันกินแต่กล้วยที่ผู้มีอำนาจยัดปิดปากให้โหวตซ้ายขวาได้ตามใบสั่งไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันแถมชื่ออยู่พรรคหนึ่งแต่ตัวเองไปอยู่อีกพรรคดูสับสนวุ่นวายจนชาวบ้านเอือมระอาด่ากันขมจำไม่ได้ว่าอยู่พรรคไหนฝั่งไหน แต่แลกมากับการได้ครองอำนาจต่อ ย่อมคุ้มค่า ติดใจ หลงหัวปักหัวปั๊มกับบารมีที่มีมาอย่างยาวนานต่อเนื่อง ไม่ได้ปฏิรูปบ้าบออะไรสำเร็จ สักเสี้ยวกระพีก ตามแผนล้ำลึกแหกตาชาวบ้านของลุงกำนัน กระแสยี้เบื่อสุดๆกับสามปอที่ทำท่าทีเล่นการเมืองแบบตกปลาในอ่างหลังบ้าน นับไปนับมาอำนาจวนเวียนกันแค่สามปอ ตามระบอบประชาธิปไตยครึ่งใบ ปหนึ่ง ทำท่าทางรังเกียจนักการเมือง ทำตัวเหมือนพระมาโปรดสัตว์ ปสอง ลีลานักการเมืองอาชีพยังอาย เป็นเสมือนผู้มากบารมี พี่นี้มีแต่ให้ คนแย่งกันเข้าบ้าน เฝ้ากันข้ามคืนเป็นผู้อาวุโสคุมเกมการเมือง แต่ปากบอกไม่รู้ ไม่เกี่ยว ปสาม เป็นเหมือนมันสมอง ลุ่มลึก เงียบกริบ แต่คมกริบ พูดน้อย ต่อยหนัก ทั้งสามปอ ผลัดกันเล่นมุก เดี๋ยวรุก เดี๋ยวรับ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวโกรธ ทำท่าระหองระแหง แล้วกอดกันไม่ว่าเกมเปลี่ยนอย่างไร แต่ผู้เล่นยังมีแค่สามปอเหมือนเดิม ตั้งแต่ยึดอำนาจมา จนแปรสภาพตกผลึกมาแปดปี คุมองคาพยพทั้งการเมือง ข้าราชการ กองทัพ นายทุน องค์กรทั้งหลาย ไปจนถึงสภากลาง สภาบน ด้วยอำนาจของผลไม้เครือหวี แผนสุดท้ายยังแตกแบงค์พัน จัดตั้งสารพัดพรรคพาเหรดเปิดตัวแผนสำรอง เผื่อดันพรรคพลังประชารัฐไปไม่ไหว ส่วนพวกเห็นช่องทางก็ร่วมผสมโรง แห่กันเปิดพรรคเหมือนเปิดร้านเซเว่น เปิดกันทุกวันจนชาวบ้านจำชื่อพรรคไม่ได้ นี่คือผลของกระบวนการบิดเบี้ยว เพื่อสืบทอดอำนาจที่ผ่านมา ไม่ว่าใครจะแก้เกมด้วยท่าไหน ทำปู้ยี่ปู้ยำกับรัฐธรรมนูญยังไง แหกตากันกลางสภา เล่นลิเกโหวตสวนขู่ แล้วไปกราบตีน หวังจะเปลี่ยนกฎปรับครม.ก่อนเลือกตั้ง ก็มิอาจสะเทือนซางสามปอได้ลิเกแห่งอำนาจยังคงดำเนินต่อไปไม่เปลี่ยน แต่ผมก็ยังเชื่อในกฎการเมืองที่ว่าไม่มีอำนาจใดคงอยู่ถาวร หากหมดสิ้นศรัทธาประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ